รีวิวรถขายก๊วยเตี๋ยวค่ะวันนี้ อ่ะ
อันนี้
กำลังรีวิวกำลังรีวิวกำลังรีวิวรถขายก๊วยเตี๋ยวค่ะลูกค้าสั่ง สั่งทำ ค่ะ อันนี้ที่วางเตาแก๊สค่ะ แล้วก็จะมีชั้นวางของด้านบน กับหลังคา
ตู้ข้างหน้าเตะ
แล้วก็จะมีด้านข้าง ทำให้หน่อย ด้านข้างสำหรับวาง ถ้วยก๊วยเตี๋ยว
ตัวล็อกเก็บแล้วตัวล็อก
อ่าตัวล็อกมันจะอยู่ข้างในค่ะที่จริงแล้วก็จะมีตัวล็อก ก็จะมีตัววางแบบนี้ เป็นที่วางลังโฟมแล้วก็เตาแก๊ส แล้วก็จะเป็น ที่วางหม้อ ค่ะ โครงหลังคาจะเป็นโค้ง ตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันบาท นะคะ พร้อมติดตั้ง
สี่พันไม่ได้รวมตะแกรงบนเด้อ
เอาล่ะ
บนที่มาสั่ง
อัน หนึ่งหมื่นสี่พันไม่รวมตะแกรงด้านบนนะคะด้านบนตะแกรงด้านบนที่เห็นเนี่ย ลูกค้าจะสั่งทำเฉพาะค่ะ หนึ่งหมื่นสี่พันจะได้เป็นตัวรถกับโครงหลังคาค่ะแล้วก็ติดตั้งให้พร้อม เรียบร้อยนะคะ ตามนี้เลย สามารถสั่งทำก็ inbox ทักแชทมาค่ะ สุขชัยการช่าง ศูนย์ เก้า แปด หก หนึ่ง เก้า ห้า หก หนึ่ง เก้า หรือว่าช่อง YouTube สุขชัยการช่างค่ะ